สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแก้ไขปัญหานะครับกรณีว่าเพื่อนเคยไหมครับเมื่อเวลาที่เราทำการ จ่ายเงินโดยใช้แอปธนาคารบัวหลวง mbanking นะครับแล้วเกิดปัญหาคือ หน่วยความจำเต็มครับสลิปไม่บันทึกนะครับแล้วเราจะสามารถ ย้อนดูสลิปยังไงนะครับแล้วก็หากบางท่านนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ทันตั้งค่าบันทึกสลิปอัตโนมัตินะครับจากในแอปนะครับของธนาคารเองนะครับเราจะมีวิธีการตั้งค่ายังไงนะครับตามเข้าไปชมในคลิปเลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปแก้ไขปัญหากรณีว่าเครื่องไม่ทำการบันทึกสลิปอัตโนมัติให้นะครับเมื่อเราได้ใช้บริการผ่านบัวหลวง mbanking นะครับหรือ Internet Banking ของธนาคาร กรุงเทพนะครับผมและกรณีที่สองนะครับ หากเครื่องไม่บันทึกสลิปอัตโนมัตินะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งตามมานะครับก็คือว่า เราเองเนี่ยเมื่อปลายทางนะครับเขาขอดูสลิปนะครับแล้วเราจะหาสลิปจากฟังก์ชันไหนนะครับของบัวหลวง mbanking นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปแก้ไขปัญหาสองข้อนี้นะครับตามเข้าไปชมในคลิปเลยครับ ครับผมอันนี้ก็คือ แอปบัวหลวง mbanking นะครับเราก็เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้าจอหลักอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ การที่เราจะไปเรียกดู e-slip นะครับเราก็กดไปตรงคำว่า ธุรกรรมนะครับเพื่อนๆดูคอลัมน์ด้านล่างนะจะเขียนว่าหน้าแรกบัญชีแล้วก็ธุรกรรมนะครับกดคำว่าธุรกรรมนะครับกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นระบบจะให้ทำการใส่รหัสผ่านใส่เข้าไปนะครับ ครับผมก็กดใส่เข้าไปแล้ว นะครับผมก็รอสักครู่นะครับหลังจากนั้นเมื่อเจอหน้าจอนี้นะครับก็ไปหาคำว่าประวัตินะครับตรงนี้นะครับประวัติ กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีรายละเอียดครับว่าเราโอนไปไหนบ้างนะครับเราก็เลือกอประวัติหรือรายการที่เราได้ทำบัญชีนะครับซึ่งทำการโอนนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอนไปหาใครนะครับอย่างผมจะเอาอันแรกของผมนะตัวอย่างกดเข้าไปเลยครับเราก็จะได้รายละเอียดเป็นแบบเป็นสลิปมานะครับก็จะเป็นรายการที่เราได้ทำการโอนไปนะครับอันนี้ก็คือจากผมโอนไปหจกอย่างเงี้ยครับตัวอย่างนะครับผมอันนี้ก็คือการค้นหาสลิปนะครับ ครับคราวนี้ไปถึงไปดูวิธีการตั้งค่านะครับให้เครื่องทำการบันทึกสลิปอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่มีปัญหาคือทำการโอนผ่านบัวหลวงแล้วไม่ทำการบันทึกให้อัตโนมัติลงในโทรศัพท์มือถือนะครับก็ เลื่อนกลับไปครับ กลับไปนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาดูคอลัมน์ด้านล่างนะครับ หน้าแรกบัญชีธุรกรรมการลงทุนมาตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดตรงนี้เลยนะครับเมื่อกดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆมาตรงที่ตรงนี้นะครับ ปรับแต่งการตั้งค่านะครับ มันจะเป็นคอลัมน์แรกจะเป็นตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว คอลัมน์ที่สองเป็นตั้งค่าแอป เรามาตรงคำว่าตั้งค่าแอปนี่ครับ เรามาตรง ฟังก์ชันย่อยๆ คือที่เขียนว่าปรับแต่งการตั้งค่ากดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดมาตั้งค่านะครับ เพื่อนๆก็จะเจอ หัวข้อที่สองครับที่เขียนว่าบันทึกสลิปอัตโนมัตินะครับ เห็นไหม ถ้าหากเพื่อนๆปิดอย่างนี้นะครับ ระบบจะไม่ทำการบันทึกสลิปอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราทำธุรกรรมแล้วนะครับ เราจะต้องทำการเปิดนะครับ เมื่อเปิดก็จะกลายเป็นสีสีฟ้าอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นการเปิดการใช้งานบันทึกสลิปอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีแก้ไขปัญหานะครับ ตามหัวข้อที่ผมได้แก้ไขปัญหาเพื่อนในหัวข้อนี้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ